เหรียญนี้ ทีเด็ดอยู่ที่ number ครับ
Number
number 99โอ้โห
99 น่าเป็นเหตุการณ์ครั้งแรกที่ผมหลับใน เป็นเหตุการณ์ครั้งแรกเลยที่ผมหลับใน ผมหลับในพี่
อืม
ผมหลับในเป็นแยกไฟแดงตรงที่จะเลี้ยวไปทางวัดประดู่ฉิมพีครับไปแยกไฟแดง
อืม อ่า อ่าสี่แยกท่าพระ
สี่แยกท่าพระใช่ครับใช่ครับ
อ่า
มีคนมาสะกิดขาผมปุ้งปุ้งตื่น แล้วตอนนั้นผมห้อยเนี่ย
ก็คือองค์นี้เลย
องค์นี้เลย
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับนะวันนี้ผมอยู่ที่ร้านนะครับห้างพันทิพย์งามวานชั้น2ครับวันนี้ผมจะมา แนะนำ เซียนพระนะรุ่นน้องผมเองนะครับ เขาเป็นคนที่เข้ามาเล่นแล้วรู้สึก เล่นพระคัดสภาพสวยเกรด A นะครับเดี๋ยวเขาเป็นใครเราไปทำความรู้จักกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับผมท็อป พระพันธ์เทพครับเซียนสายตรงหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับผม
โอ้โหพระพันเทพนี่ชื่อนี้มาไงครับ
ชื่อนี้ครับจริงๆผมอะด้วยจุดเริ่มต้นเลยจริงๆผมไม่ได้ใช้ชื่อนี้ครับพี่
อืม อืม
คือเริ่มต้นเลยด้วยการสะสมพระกับพี่นพสุวรรณภูมิ
อืม
คืออันดับแรกผมใช้ชื่อท็อปสุวรรณภูมิมาก่อน
ครับ
แต่ด้วยความวันหนึ่งเราออกมาจากเป็นนักสะสม เรามาเป็นเซียนพระที่แบบมาซื้อขาย
อืม
ผมเลยแล้วมีวันหนึ่งผมรู้จักสนิทกับไปในระดับหนึ่งแล้วครับแล้วก็เล่นพระในเกรดเดียวกันก็เลยมาใช้ชื่อร่วมกันว่าท็อปพระพันเทพครับ
อ๋ออ่ะแล้ว
ครับ
ก่อนหน้าจะมาสนใจและศึกษาพระ ทำอะไรมาก่อน
คือก่อนหน้านี้ผม ทำอาชีพก็เป็นอาชีพอิสระครับคือ
อืม
ทำธุรกิจกับที่บ้าน ช่วยงานที่บ้าน
คือกงสีที่บ้านอ่า
ใช่ครับ ทำเป็นพวกเกี่ยวพวกเครื่องกลึงเครื่องอะไรครับทำงานแม่พิมพ์ทำช่วยพ่อช่วยแม่แล้วก็
อืม อืม
มีงานอดิเรกคือสอนว่ายน้ำ
อืม
ผมเป็นนักกีฬาว่ายน้ำ นี่เห็นผมอย่างนี้ผมไม่ธรรมดานะพี่ตัวโรงเรียนตัวจังหวัด ติดทีมชาติก็มาแล้วแต่ระดับเยาวชนครับระดับเยาวชนเราก็มีดีกรีในระดับหนึ่งแล้วถึงตอนนั้นนะผมอะรู้สึกว่ามันอิ่มตัวพี่
อืม อ่า อ่า
แล้วเราจังหวะเรามีเงินเก็บในระดับหนึ่งเราอยากหา ของสะสมและผมนึกถึง สิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดคือพระเครื่อง
อ๋อก็คือเริ่มจาก อยากหาของสะสมอืม
ใช่ ใช่ครับ คือ ที่บ้านผมเนี่ยด้วยแบบผมถ้าเล่านี่ยาวมากเลยนะพี่ประวัติของผมในที่บ้านเนี่ย
อืมอืม ครับ
คือด้วยพ่อผมเนี่ยเป็นคนสุพรรณ
อืม
อันนี้เท้าความไปยันบิดาเลยนะ
อ่าอ่าอ่าดีดี
<laughs> คือพ่อผมเนี่ยคนสุพรรณแล้วคือ มาทำงานที่กรุงเทพและพบเจอกับแม่
อ่า อืม
แม่ผมเป็นคนสำเร็จ เขามาจากสุพรรณเนี่ยเขาก็พอมาอยู่ในกรุงเทพที่สำเร็จเนี่ยเขาอยากหาสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
อ่า อืม
เขาเลยเข้ามากราบไหว้หลวงปู่โต๊ะครับพี่คือแล้วพอพ่อกับแม่ผมเนี่ยอยู่ด้วยกันระยะมาสักระยะหนึ่งอยากมีลูกอยู่กัน 5-6 ปีไม่มีลูกนะพี่แต่พ่อแม่ผมเนี่ยไปขอหลวงปู่เดือนนั้นนะ
อ่าครับ
ติดผมมาเดือนนั้นติดผมมาเดือนนั้นเลย
อืม
คือผมก็ ด้วยความที่เราเป็นเด็กเนี่ย เราเข้าไปกราบไหว้พ่อแม่พาไปที่ไหนแล้วเราก็ไป
อืม ครับ
เราไม่รู้หรอกว่าที่นี่คือวัดหลวงปู่โต๊ะ
อ่า
ผมก็เลยรู้สึกว่าพอวันหนึ่งเนี่ยเรามาซื้อขายมาสะสมพระหลวงปู่เนี่ยเราก็ทำให้กลับไปย้อนนึกถึงว่าวันหนึ่งเนี่ยเฮ้ย เหมือนเราเป็นลูกหลวงปู่คนหนึ่งเลย
ไม่เขา เรียกว่าอิน
ครับ
เราอินเพราะว่า พ่อแม่เราให้ฟังมาคือไปขอหลวงปู่จนทุกวันนี้เรามาเป็นลูกศิษย์หลวงปู่อืม
ใช่ ใช่ ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเหมือนลูกหลวงปู่คนหนึ่งเลย
อ่า
ผมเลยรู้สึกว่ามีวันนี้เพราะหลวงปู่ให้เหมือนกัน
อืม
ครับ
เอาแล้ว คือเข้ามาเนี่ย
ครับ
ตั้งใจเข้ามาเล่นคือหลวงปู่โต๊ะเลยเพราะว่าพ่อนับถืออยู่
ใช่คือพระองค์แรกนะพี่ประสบการณ์พระองค์แรกของผมเลยนะวันที่ซื้อองค์แรกตัดสินใจซื้อองค์แรกครับ
อืม อืม อ่าฮะ
เป็นรุ่นสมเด็จปกโพปี 18แต่ระยะตอนนั้นอ่ะคือผมคือณวันนั้นอ่ะมันมีกลุ่มโซเชียลแล้วก็กลุ่มแบบหลวงปู่โต๊ะในระดับหนึ่งแล้วคือเราสามารถ
อ่า อ่า
search รูปหาพระรุ่นนี้แล้วก็หาฟอร์มที่สวยสมบูรณ์
คือมันเริ่มเข้ามาในยุคที่ศึกษาไม่ยากแล้วอืม
ใช่ศึกษาไม่ยากแล้วใช่ครับคือผมก็พยายามหาย้อนกลับไปดูรุ่น พวกรุ่นพี่ที่เขาเก็บพระสวยๆแชมป์ๆพวกสายประกวดเขาเล่นกันยังไงอะไรเงี้ยพี่ก็ไปดูฟอร์มดูพระดูอะไรเสร็จแต่มาวันหนึ่งที่เราศึกษาอย่างแน่ชัดแล้วว่าวันนี้จะซื้อแล้วกลับหาไม่ได้
อืม อืม อืม
กลับหาองค์ที่เราชอบไม่ได้เพราะว่าผมดูตอนนั้นน่ะเราก็ศึกษาอย่างเราอยากได้องค์ที่เราชอบและราคาเนี่ยเราก็ศึกษามาในพอสมควรเพราะว่า
อืม อืม
ในตลาดตอนนั้นย้อนไป 6-7 ปีที่แล้วน่าจะอยู่ประมาณ 5-6 พันถึง 7,000 สมเด็จปกโพนะครับ
อ่าอ่า ครับ
ผมยังจำได้เลยเพจพี่ตู่เมื่อก่อนจุฑาเทพยังแจก ฟรีพระฟรีเลยผมจำได้เลย ว่าพี่ตู่ยังแจกพระฟรีเลยตอนนั้นน่ะ
ไม่เมื่อก่อนเป็นหลักพันยังแจกได้ไง
<laughs> ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
ทุกวันนี้ทุกวันนี้หลายหมื่นแจกไม่ได้แล้ว
ตอนนี้คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วอันนั้นคือเป็นองค์แรกของผมและการซื้อพระองค์แรกของผมเนี่ยโอ้โห เล่าแล้วแบบ ก็ ตลก ด้วยความที่แบบว่าเราไม่เคยซื้อพระองค์แรกเลย
คือมันต้องใช้แบบสมองทั้งหมดเพื่อเป็นการตัดสินใจว่ากูจะซื้อไหมใช่ไหม
ใช่ และพี่นะวันนั้นนะเหมือนพระมันจะเป็นของผมนะผมหามาเดือน2
อ่า
เดือนเนี่ยไม่เจอสเปคที่ผมชอบเลยหน้ากลมโพเด้งคือผมเน้นแบบเอาฟอร์มอย่างนี้ไว้ก่อนหลังคมชัดไม่มีเลยในตลาดมีแต่กระเทาะหน้าไม่ติดบ้างอะไรอย่างเงี้ยเจอทั่วไป
อืม อืม อืม
แต่วันนั้นผมเลื่อนเฟซปุ๊บมันเหมือนขึ้นฟีดองค์แรกเลยผมรีบโทรไปเลยโทรไปสายแรก ตอนนี้พี่เขาใหญ่โตแล้วทุกวันนี้ ถามว่าพี่ครับปกโพงนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ 15,000โหแต่ความรู้สึกผมไม่ได้ว่าแพงเลยเพราะว่าเป็นองค์ที่เราตามหา
อืม อ่า
เราคิดในใจเฮ้ยเราจะต่อพี่เขาเท่าไหร่ดีวะบอกพี่องค์นี้ลดได้เท่าไหร่ครับน้องลองว่ามาดูเลยครับอะไรเงี้ย แม่งความรู้สึกเราเหมือนว่าไปเกรงใจเขาอีกจะต่อราคาพระเขา พี่รู้ป่ะสุดท้ายผมต่อเขาเท่าไหร่
พัน
ให้ทาย ประมาณนั้น500 พอต่อ500ปุ๊บเฮ้ย น้องเหมือนเขาเล่นจิตวิทยากับผมเลยน้อง ไม่ได้แล้วแหละตอนนี้เหมือนว่ามีคนสนใจเยอะมาก พี่ให้ราคานั้นไม่ได้แล้วลดให้ไม่ได้แล้วเราก็เลยแบบว่าเฮ้ย
อืม
มันเป็นองค์ที่เราตามหาแล้วก็เป็น โหตามตำราที่เราแบบดูมาเลยอะ
โดนขู่เลย
หน้ากลมโพเด้งคือใจเราก็อยากได้อะ
อ่า คือพระอะเข้าตาแล้วแต่ครั้งเนี้ยเราอะโดนขู่เลย
เดินคูแล้วว่าเอาไม่เอา
คือน้องมึงต้องเอานะราคานี้ห้ามต่ออ่า
สุดท้ายบอกอ้าวพี่ปิดมาเลยวางมัดจำไป นั่นคือเป็นเหตุการณ์ครั้งแรกที่ผมซื้อพระโอ้โห
อืม
องค์ละ 15,000อันนั้นเป็นครั้งแรกเลย
อืม โหก็จนมาถึงทุกวันนี้เป็นสายตรงเลย
ใช่ครับ
อ่าแล้วถามหน่อยว่า ศรัทธาหลวงปู่เล่นหลวงปู่มาเนี่ย พี่อยากถามหน่อยพี่อยากฟังประสบการณ์ที่มั่นใจว่าเป็นหลวงปู่แน่นอน อ่า
เรื่องนี้โคตรคลาสสิกเลยนะ และเรื่องพวกนี้ผมว่าไม่ได้เจอกันได้ทุกคน อย่างผมเนี่ยครั้งแรกเลยคือตอนนั้นนะ อยู่ในช่วงสะสมพี่ยังไม่ได้เข้ามาเต็มตัว
อืม อืม
ช่วงนั้นกำลังทำงานที่บ้านอยู่ด้วยแล้วก็มีงานที่ตัวเองรับผิดชอบอยู่ด้วย
อืม
วันนั้นผม มีงานช่วงเช้าที่ต้องไปส่งงานให้คุณพ่อ
ครับ
เป็นงานพวกที่พ่อได้รับมอบหมายมานะพี่ ตอนนั้นผมน่าจะแบบ วันนั้นนะผมจำได้เลยว่าวันนั้นนะผมไปเที่ยวมา
อืม
แล้วพรุ่งนี้เช้าเนี่ยต้องไปทำงานให้พ่อต่อ ช่วงระยะเวลาประมาณ8 โมงเช้าเนี่ยผมไปส่งงานให้พ่อแล้วจังหวะขากลับนี่แหละแต่พี่รู้ไหมว่าทางขากลับผมเนี่ย
อ่า
ผ่านทางวัดประดู่ฉิมพลี
อ่า
ณเวลานั้นเนี่ย ช่วงในเวลาขากลับเนี่ยมันไม่ได้ช่วงกลางคืนนะพี่เป็นช่วงที่แบบว่าแดดแรงมากแล้วด้วยแบบพอเราสลุมสลือน่าเป็นเหตุการณ์ครั้งแรกที่ผมหลับใน
เออ อืม
เป็นเหตุการณ์ครั้งแรกเลยที่ผมหลับใน ผมหลับในพี่
อืม
ผมหลับในแต่ตอนนั้นที่ขับมาเนี่ยไม่ได้แรงมากและตรงนั้นน่ะเป็นแยกไฟแดงตรงที่จะเลี้ยวไปทางวัดประดู่ฉิมพลีครับไปแยกไฟแดง
อืม อ่า อ่าสี่แยกท่าพระ
สี่แยกท่าพระใช่ครับใช่ครับ
อ่า
มีคนมาสะกิดขาผมปุ้งปุ้งตื่น แล้วตอนนั้นผมห้อยเนี่ย
ก็คือองค์นี้เลย
องค์นี้เลยห้อยองค์นี้เลย
ไหนนะอ๋อมหาเสน่ห์
หาเสน่ห์ ใช่ใช่หาเสน่ห์บอกตื่น ผมเบรกแบบอีดมองจากข้างหน้าแบบสายตาเรานะแบบคาดคะเนนะพี่ผมว่าไม่ถึงคืบอะ
อืม
ต่อให้ชนนะก็ไม่อาจถึงขั้นเสียชีวิตหรอกแต่แบบว่ามีข้าวของเสียหายแน่นอน
ไม่มันก็แคล้วคลาดนะ
แคล้วคลาดนะอันนั้นคือเป็นครั้งแรกที่แบบรู้สึกว่า หลวงปู่มาเรียกเรา
อืม
แล้วผมเห็นรุ่นพี่หลายๆคนนะอย่างพี่นัทสายสี่ก็เจอเหตุการณ์อะไรคล้ายๆอย่างนี้กับผมด้วย
อืม
และตรงนั้นเป็นแยกท่าพระพี่ตู่ผมรีบเข้าไปไหว้หลวงปู่เลย
ขนลุกเลยอืม
<laughs> นั่นคือครั้งแรกเลยนั่นคือครั้งแรกเลยที่ผมรู้สึกประสบการณ์ครั้งนี้
อืมแล้วหลังจากนั้นประสบการณ์เห็นได้ข่าวว่ามีเยอะเลย
ถ้าแบบว่าคือ อย่างประสบการณ์แคล้วคลาดเนี่ยไม่ได้เยอะมากพี่แต่เรื่องค้ามาค้าขายเนี่ยผมว่า
อ่า อ่าค้าขาย
ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย เจอกันเยอะทุกคน
อ่า
บางครั้งนะพี่เราชอบพระสวยแล้วมูลค่าค่อนข้างแพงอยู่แล้ว
อืม
บางครั้งเราไปซื้อพระหน้างาน
อืม
จบกับลูกค้าหรือว่าอะไรเงี้ยบางครั้งนะซื้อไปโดยไม่มีมุมด้วยนะพี่แต่รู้สึกว่าพระ มันสเปคเราอะ
อ่า
บางครั้งเราซื้อกระโดดกว่าคนอื่นโดยที่ว่าเรามองว่าเอ้ยพระองค์เนี้ยคือเราชอบก่อนพอเราชอบปึ๊กเนี่ยมันเป็นสเปคเราเนี่ย
อืม
ราคาเนี่ยก็อยู่ที่การซื้อการขายของทั้งสองคนแล้วแต่บางครั้งราคาตลาดบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจ
อืม อ๋อเอาอย่างนี้หน่อยดีกว่า วันนี้นำพระเก็บมาโชว์ด้วย
ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่ขอชมหน่อยดีกว่า
ได้ครับ
มา เดี๋ยวเรามาชมกันว่า พระลังพระพันเทพนี่ จะเทพขนาดไหนครับ โอ้
เปิดไฮไลท์เลยพี่
เปิดไฮไลท์เลย โอ้โหนี่องค์แรกเลย เป็น
อันนี้คือล่าสุดเลย
ล่าสุดโอ้โหเหรียญเนื้อนาคครับ1 ใน 120 1 ใน 120เหรียญแต่ เหรียญนี้ ทีเด็ดอยู่ที่ number ครับ
Number
ผมบอกเลยว่า number แบบนี้ ไม่มีราคากลางนะ อันนี้เป็น number 99โอ้โห
99
นี่
วาสนาจริงๆพี่
บอก ได้เลยว่า number แบบนี้ราคาไม่ได้แพ้ทองคำนะเพราะเบอร์จะแพงกว่าทองคำด้วยซ้ำ
ครับผม นี่เจ้าของเก่าเขาเก็บไว้ประมาณเกือบ30 ปีได้ครับ
อืม สวยด้วยครับ
และตอนเช่าเหรียญนี้นะพี่ผมมีประสบการณ์ด้วย
อืม
พอเช่าเสร็จปุ๊บเนี่ยเราตั้งใจแล้วว่าถ้าได้จบดีลครั้งนี้เราจะไปไหว้หลวงปู่
อ่า
พอได้ปุ๊บเนี่ยผมเข้าไปหาเฮียเม้ง ไหว้หลวงปู่เสร็จเข้าไปหาเฮียเม้ง
อ่า
แล้วเฮียเม้งทักว่าเฮ้ยท็อปรูปบาร์ที่ในหลวงคู่กับ หลวงปู่โต๊ะครับรัชกาลที่9ครับ
อ่า
เขาถามว่าเฮ้ยท็อปเฮียหาเจอแล้วผมให้อ่ะเฮียหามาปี2 ปีแล้วจนผมลืมไปแล้วว่า
อืม
มีรูปใบนี้อยู่เฮียทักมาว่าเฮ้ยท็อปเอาอยู่ไหมบอกเอาครับพี่พอดีมีลูกค้าหาอยู่แล้วเฮียเม้งเนี่ยเขาก็ให้ลูกน้องเขาเนี่ยไปหยิบมาตอนหยิบมาเนี่ย
ครับ
ลูกน้องเขาไม่รู้ว่าเบอร์อะไรเฮียบอกเฮ้ยลองเช็คดูก่อนว่าเบอร์อะไรแต่ตรงหน้ากล่องมันเขียนเบอร์49แต่เฮียเขาบอกว่าเอ้ยลองเช็คดูเผื่อเบอร์มันมั่วมีสลับกันเปิดมาเป็นเบอร์99
อ้าว
โอ้โหวันนั้นมีหลวงพี่สยามเฮียเม้งผมโอ้โหนั่งขนลุกกันเลย
ครับ อืม
เฮียตอนแรกบอกว่าเบอร์เนี้ยกะไว้ประมูล แต่วันนั้นนะผมก็โหเหมือนหลวงปู่ เลือกเรา และเป็นวันที่เราผมไปซื้อเบอร์99พอดี
อืม
เรื่องพวกนี้บางครั้งไม่เจอกับตัวที่ไม่เชื่อต้องเชื่อพี่
ใช่ศรัทธา บอกก่อนเลยว่าถ้าใครแบบว่า ประสบการณ์พวกเนี้ยมันต้องเริ่มจากศรัทธาก่อน
ครับ
นะเมื่อเราศรัทธาศรัทธามีบารมีต้องเกิด
อ่า
เราจะรู้เลยว่าโอ้โหอันนี้เป็นบารมีหลวงปู่นะใช่ไหม
ใช่ อย่างผมว่าพวกสายตรงเนี่ย ศรัทธาท่านแบบอย่างสนิทใจอยู่แล้วอย่างพี่ตู่ก็ต้องเจอประสบการณ์หลายเรื่องราว
ใช่ครับ
ใช่นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่แบบเอามาเล่าสู่กันฟังครับ
อืมเอาตอนนี้ก่อนว่า อยากให้น้องท็อปอ่ะ ฝากข้อคิดในการ เข้ามาศึกษาสะสมพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะให้กับ FC พี่หน่อย
อ่าฮะ
ว่าควรจะ เริ่มยังไงดีเอาในสไตล์เราเลย
ถ้าเป็นอย่างสไตล์ผมคิดว่าทุกวันนี้
อ่า
การเข้าถึงหรือว่าการเข้าหาเนี่ยง่าย ทั้งเรื่องราคาเรื่องสภาพเนี่ยศึกษาได้ง่ายจากเว็บอินเทอร์เน็ต
ครับ
แต่ถามว่า สุดท้ายก็ต้องจบดูที่องค์จริง
อืม
ผมว่าทุกวันนี้ ถ้ามีพี่ๆนักสะสมเดินเข้ามาหาเนี่ยถ้าเข้ามาหาผมเนี่ยผมยินดีให้คำปรึกษาทุกๆอย่างนะผมรู้สึกว่า วันหนึ่งอะที่ผม ได้มาศึกษาพระหลวงปู่โต๊ะเนี่ยผมอยากบอกหลวงปู่ว่า วันหนึ่งถ้ามีคนอยากเข้ามาศึกษาแบบผมเนี่ย ผมยินดีเผยแพร่บารมีหลวงปู่ให้ทุกคนได้รับรู้ เพราะว่าวันที่ผมเข้ามาศึกษาพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะเนี่ยวันที่ผมหยิบพระองค์แรกเนี่ยจากเซียนหลายๆคนเมื่อก่อนตอนเราเข้ามาใหม่ๆนะพี่เห็นด้วยความเราเป็นเด็กเนี่ย
อืม
เขาไม่ให้ดูพระเลยนะพี่ไม่ให้ผมหยิบพระไม่ให้ดูพระเลย
อืม
แต่เนี่ย พี่ๆสามารถเข้ามาถามมาดูได้เลยว่า ชอบรุ่นไหนอยากศึกษายังไงสอบถามเข้ามาได้เลย แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดนะครับผมว่าทุกวันนี้อินเทอร์เน็ตเนี่ยมันน่ากลัวมีทั้งโจรมีทั้งเซียนปลอมเซียนอะไรอย่างเงี้ยสารพัดผมว่าเลือกร้านที่มาตรฐานก่อนเพราะว่า
อืม
เงินเราแท้พระเราก็ต้องแท้ผมว่าพี่ๆทุกคนสายหลวงปู่โต๊ะเนี่ยยินดีให้คำปรึกษาอย่างแน่นอน
ใช่เหมือนกันนะ ผมกับน้องท็อปก็เหมือนกันผมก็ให้คำมั่นกับสัญญาหลวงปู่ไว้เหมือนกันว่า ผมจะเผยแพร่บารมีหลวงปู่ไปเรื่อยๆก็เหมือนกันอย่างบางคนก็งงนะว่าผมมานั่งสัมภาษณ์ทำไม
ครับ
นะเพราะว่าบางคนก็ดูมั่งไม่ดูมั่งแต่จริงๆอะผมสัมภาษณ์อะผมอยากให้
ครับ
คนที่ เขาเรียกศรัทธาหลวงปู่โต๊ะอะได้เห็นว่าประสบการณ์ศิษย์หลวงปู่หลายๆท่านเนี่ย
อ่า
ที่เขาเลือกมาสะสมหรือศึกษาพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะเนี่ย
ครับ
ผมว่า 90% มาจากประสบการณ์ครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าหลวงปู่โต๊ะเนี่ย ทุกวันนี้ขึ้นยอดนิยม1 ใน 5 ได้เพราะอะไรเพราะลูกศิษย์รู้ว่าหลวงปู่โต๊ะคือพระที่ดีนะครับเก็บสะสมได้แน่นอนนะครับยังไงฝากกันไว้ด้วยยังไงขอบคุณน้องท็อปมากครับวันนี้
ใช่ ถูกต้อง ครับ ครับขอบคุณมากครับพี่ตู่ครับครับ
นะก็
ครับ
เอาประสบการณ์ที่น้องท็อปเล่านะครับ ไปปรับใช้นะ ลองศึกษาแล้วก็ ลองเข้ามาสัมผัสวงการนี้ดูครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ผมไลฟ์สดทุกวันพุธและที่ 18:30 น.เป็นต้นไปนะครับ ส่งภาพมาประเมินราคาได้ทางไลน์ครับ วันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ